นับตั้งแต่การศึกษาพระพุทธศาสนาในรูปแบบมหาวิทยาลัย ได้เกิดขึ้นครั้งแรกที่นาลันทาแห่งชมพูทวีป จนกระทั่งมาถึงประเทศไทย ดินแดนสุวรรณภูมิที่รับพระพุทธศาสนาต่อมา และได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาจนรุ่งเรืองในทุกยุคสมัย จวบจนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้าแห่งพระบรมจักรีวงศ์ ทรงมีพระราชดำริสถาปนาสถาบันการศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงขึ้นโดยในครั้งแรกนั้นทรงย้ายโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมจากวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาสถาปนาเป็น มหาธาตุวิทยาลัย เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ และต่อมาในวันที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า มีพระบรมราชโองการเปลี่ยนนามใหม่ว่า มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อให้เป็นสถานศึกษาพระไตรปิฎกและวิชาชั้นสูงสำหรับพระภิกษุสามเณรและคฤหัสถ์ การศึกษาตามพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ห้าในรูปแบบมหาวิทยาลัยสมัยใหม่ เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โดยการริเริ่มของพระพิมลธรรม ช้อยฐานทัตตเถระ อธิบดีสงฆ์วัดมหาธาตุรูปที่ สิบห้า พร้อมพระเถระจำนวน ห้าสิบเจ็ด รูป โดยเปิดสอนคณะพุทธศาสตร์เป็นคณะแรก ตามด้วยคณะครุศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยได้พัฒนาการสอนและการบริหารภายในองค์กรให้เข้าสู่ระบบสากล โดยมีอธิการบดีเป็นผู้บริหารสูงสุด จนกระทั่งในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง มหาเถระสมาคม ได้ออกคำสั่งมหาเถระสมาคม รับรองมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ให้เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งคณะสงฆ์ไทย และในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติกำหนดวิทยาฐานะผู้สำเร็จวิชาการศึกษาพระพุทธศาสนา เป็นการรับรองศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐสภาได้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีผลให้มหาวิทยาลัย มีสถานะเป็นนิติบุคคล และเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยไว้ว่า เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาที่ผลิตคนดีและคนเก่งอย่างมีสมรรถภาพ จัดการศึกษาและวิจัยดีอย่างมีคุณภาพ บริการวิชาการดีอย่างมีสุขภาพ บริหารดีอย่างมีประสิทธิภาพ และได้ดำเนินการตามพันธกิจที่สำคัญดังต่อไปนี้ ด้านการผลิตบัณฑิต ได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษามาโดยตลอด โดยเฉพาะการปรับปรุงหลักสูตร มีการจัดการเรียนการสอนในระดับประกาศนียบัตร ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ปัจจุบันมีนิสิตจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพัน รูปคน ซึ่งนับว่าเป็นมหาวิทยาลัยอันดับสองของประเทศไทยที่มีนิสิตต่างประเทศมาศึกษาเล่าเรียนมากที่สุด และจะพัฒนาเพื่อให้เป็นอันดับหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ ด้านการวิจัย ได้ผลิตงานวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่และเพื่อประยุกต์ธรรมะไปใช้ในการพัฒนาจิตใจและสังคม คณาจารย์ของมหาวิทยาลัยได้ผลิตตำราทางวิชาการจำนวนมาก มีการชำระและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกและอรรถกถาภาษาบาลี แปลและจัดพิมพ์พระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งเป็นฉบับแปลสำนวนร่วมสมัย อ่านเข้าใจง่าย พร้อมจัดพิมพ์พระไตรปิฎกแก่นธรรม ด้านส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการวิชาการแก่สังคม ได้ดำเนินการบริการวิชาการแก่สังคมในหลายด้าน เช่น การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆ เช่น ศูนย์ประสบภัยสึนามิ ตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ซึ่งเป็นศูนย์ขนาดใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อคราวประเทศไทยประสบปัญหาอุทกภัย โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงให้มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมกับมูลนิธิชัยพัฒนา และโรงเรียนศูนย์จิตรลดาดำเนินการ โครงการพระบัณฑิตอาสาพัฒนาชาวเขา โดยส่งนิสิตไปปฏิบัติงานบนพื้นที่สูง โครงการพัฒนาพระสงฆ์สามจังหวัดชายแดนใต้ จัดโครงการบรรพชา และอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อน ตั้งโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ อบรมพระธรรมทูตสายต่างประเทศ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้จัดสร้างมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ ณ ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้ย้ายที่ทำการไปอยู่ที่สำนักงานใหญ่แห่งใหม่นี้ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมา สำนักงานใหญ่แห่งใหม่ ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ ห้าสิบห้า ถนนพหลโยธิน ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บนพื้นที่ สามร้อยยี่สิบสอง ไร่เศษ ได้สร้างอาคารที่สำคัญประกอบด้วย อาคารพิพิธภัณฑ์พระไตรปิฎก อาคารสำนักงานอธิการบดี อาคารสำนักหอสมุดและเทคโนโลยีสารสนเทศ อาคารหอพักอาคันตุกะ อาคารหอฉัน อาคารเรียนรวม อาคารหอพักนิสิต อุโบสถกลางน้ำ และอาคารหอประชุม สี่สิบแปด พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ อาคารวิปัสสนาธุระ สมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอสภมหาเถระ ขณะนี้มหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการก่อสร้างวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก ตามปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า จัดการศึกษาพระพุทธศาสนา บูรณาการกับศาสตร์สมัยใหม่ พัฒนาจิตใจและสังคม การเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาทำให้มหาวิทยาลัยมีการขยายสาขาไปยังภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ ประกอบด้วย สิบ วิทยาเขต เจ็ด วิทยาลัยสงฆ์ สิบแปด หน่วยวิทยาบริการ และขยายการจัดการศึกษาไปยังต่างประเทศ ด้วยการจัดตั้งสถาบันสมทบ เจ็ด แห่งในประเทศหนึ่งแห่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และต่างประเทศ หก แห่ง คือสาธารณรัฐเกาหลี จีนไทเป ประเทศสิงคโปร์ สอง แห่ง ประเทศศรีลังกา และประเทศฮังการี การที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มีบทบาทในการเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก ปรากฏชัดเมื่อมหาวิทยาลัยพุทธศาสนาทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ได้มีมติจัดตั้งสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานานาชาติ ไอ เอ บี ยู เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ กำหนดให้สำนักงานใหญ่ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นที่ตั้งของสมาคม และมีมติเลือกพระธรรมโกษาจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เป็นประธานสมาคม และได้จัดการประชุมใหญ่ของสมาคม มหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติขึ้นที่สำนักงานใหญ่ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บทบาทของมหาวิทยาลัยไม่ได้มีเพียงเท่านั้น นอกจากนั้นแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีบทบาทในการประสานงานกับชาวพุทธ และผู้นำศาสนาทั่วโลก ในการจัดการประชุมนานาชาติ กล่าวคือ การจัดการประชุมสุดยอดผู้นำชาวพุทธ การจัดการประชุมก่อตั้งสภาผู้นำศาสนาโลก จัดการประชุมสุดยอดผู้นำเยาวชนโลกเพื่อสันติภาพ การจัดฉลองวิสาขบูชาที่สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติ มหานครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา จัดพิธีฉลองวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก จัดตั้งสมาคมชาวพุทธทั่วโลกจัดสภาสากลวันวิสาขบูชาโลกให้มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นสำนักงานใหญ่โดยมีพระธรรมโกษาจารย์เป็นประธานสมาคม การจัดการประชุมชาวพุทธนานาชาติเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลกครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด และ เก้า ซึ่งประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพผลจากการประชุมชาวพุทธทั่วโลกได้สนับสนุนให้ประเทศไทยโดยพุทธมณฑลเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลกทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างพระพุทธศาสนานิกายต่างๆโดยมีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเฉลิมฉลองเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกในทุกๆปี และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้ร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคลพิเศษสามวาระคือการเฉลิมฉลอง สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามหามงคล แปดสิบ พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและมหามงคล หกสิบ พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในปีนี้พระธรรมโกษาจารย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เน้นให้นโยบายการจัดทำแผนพัฒนามหาวิทยาลัยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเน้นยุทธศาสตร์การพัฒนามหาวิทยาลัยให้เป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาระดับนานาชาติโดยขยายโอกาสการศึกษากำหนดยุทธศาสตร์เชิงรุกให้มากขึ้น นอกจากนั้นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้ร่วมกับสมาคมมหาวิทยาลัยพุทธศาสนานานาชาติจัดทำโครงการสหบรรณานุกรมตำราทางพระพุทธศาสนา Union Catalog of Buddhist Texts ยู ซี บี ที ร่วมกันขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกเพื่อให้ได้รายการตำราทางพระพุทธศาสนาสี่ภาษาหลักได้แก่ภาษาบาลีภาษาสันสกฤตภาษาจีนและภาษาทิเบตที่สามารถออนไลน์ได้ทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อประโยชน์ในการใช้ทรัพยากรร่วมกันทำให้เกิดความสะดวกในการเข้าถึงและค้นคว้าพร้อมทั้งได้จัดตั้งสถาบันภาษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเพื่อเป็นแหล่งศึกษาและพัฒนาภาษาต่างประเทศของพระภิกษุสามเณรให้สามารถศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนาแก่ชาวโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยในวันนี้จึงมีความพร้อมและศักยภาพในการรองรับนิสิตและผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม พร้อมทั้งก้าวสู่ความเป็นวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติเพื่อเป็นศูนย์กลางการศึกษาพระพุทธศาสนาของโลก บัดนี้พระธรรมโกษาจารย์ อธิการบดีมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้วางศิลาฤกษ์ก่อสร้างวิทยาลัยพุทธศาสตร์นานาชาติ ด้วยงบประมาณก่อสร้างกว่า สองพัน ล้านบาท ซึ่งจะแล้วเสร็จในเร็วๆนี้ ทั้งหมดนี้คือก้าวย่างสำคัญของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ต่อพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ